สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
SISSY GO ROUND มาเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับเบื้องหลังแฟนผมเป็นประธานนักเรียนกันต่อนะคะ
ซิซี่โกลาว
อี พี เจ็ดถึง
เก้า
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห รักพุ่มกลับมาก
เอ้ยอย่าเอาหน้าได้ปะ
สุดเฮ้ยเอา
เออเอออย่าเอาหน้าได้ปะเอา
เอ้ยนี่ไม่เอานี่ อันนี้ไม่ได้เสนอหน้าเลย
เอ้ยอย่าเอาหน้า
พี่อูผมร้อน เดี๋ยวพี่อูผมร้อนครับ ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
พี่ร้อนพี่ร้อนพี่ร้อน
ไม่ทำไมไม่ลากเข้าร่มดีกว่า
<laughs>
เออว่ะ
เออ
จริง ทำไมวะ
เอาคอนเทนต์เหรอ
แต่รู้ผลนะ ชอบประธานตอนนี้มากเลยอะ
นี
เออ่ เท่สุด
อ๋อ
พี่ปอแอบเขินนะ <laughs>
ยากมากเลยเรื่องเนี้ย
ยากมาก
มันมันมันไม่ค่อยเอิดไงทำไม่ค่อยเป็น
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวตน
มันมันเป็นการฝืนน่ะ
เมื่อ
อ๋อ
ปกติ
กี้แบบวินวินนี่แบบดึงหน้ากลับมา
วันนี้เท่เนาะ
เท่
ไม่ได้ดึงมันดึงเองวะไม่ปกติพวกเราไม่ใช่เด็กแอคอะไรเท่าไหร่หรอกผมว่ามัน
อุ้ยพี่กับเท่มาก
มันเล่นยากสำหรับพวกผมเขาจะแอคมันต้องแอค
โอ้โห
อ่า
อื่น
ปกติไม่ค่อยแอคนะ
พี่พอเขาเป็นคนแบบว่า
มันแบบ
สายเอาฮาเลยนะ
เขิน เฮ้ย
นี่
แล้วเดี๋ยวซีนต่อไปทำอะไรนะ
โอ้โห
เออว่ะเฮ้ยมันต้องแอคยังไง เอามันต้องแอคแบบเฮ้ยมึงไม่ไม่
โอ้โห
ทำอยู่เอาแบบ
แอคแบบธรรมชาติ
เออ
อันนี้คือเป็นธรรมชาติไง
ธรรมชาติมาก
เฮ้ย เรื่องเนี่ยมองไม่เห็นหรอก เฮ้ยพวกมึง
นี
เนี่ย่เริ่มหากูมามาว่ะ
ไม่ได้ทางอ้อมทางตรงเลย
ทางตรงมา
เอาของมาหลอกให้เลย บอกเขาไปเลย
บอกเขาไปเลย
เขารู้อยู่แล้วแหละเราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
นี
เอ้
่
ย
ลูกกูคงเหนื่อยอ่ะไอ้พวกมึง
มาแล้วมาแล้ว
หาอะไรกินกัน ขนมอยู่ทางนู้
นี
น
่
ไป พ่ออยู่ฝั่งทางนู้น
ได้พอได้พอสนุก
ว่า จับมึงไม่ต้องเต้นก็ได้นะ แล้วไงกูจะเต้นกูอินอ่ะ
พี่เก่าเขาดูอยากอยากจะได้นะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เราก็สวมรอยแทนเลยเหรอ สโลว์
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
น้องเอ็นดูอ่ะ
อ๋อช่วยเพื่อนเหรอ
เราก็งงๆกับมันเหมือนกันเอาอะไรเอาอะไรเราไปพูดไม่รู้พูดดีด้วยนะไม่ได้เสียเสียหายหาย
อ๋อพูดดีนะพูดดี
พูดดีพูดดี
พูดดีด้วยไม่ได้เสียหายหาย
พูดดีใช่ไหม
ดีดิพี่ผมพูดดีตลอด
ดีเยอะเลย
แต่ก็ดีเกิน
เออ งงละ คุณพี่เขาเป็นใครมาเกิดล่ะคะ
เจมีไนน์
ถูก
เอ้ย แต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
ชอบตอนนี้มากเลยอะ
พวกมึงพูดแล้วล่ะมึงห้ามคืนคำนะ
เออ
อย่านะ มึงก็รีบโทรไปหาเขาดิ
อ๋อก็คือชมรมเขาให้เรามีแฟนได้แล้ว
ชมรมไม่ให้ผมมีแฟนผมเดือดเลยพี่ปิ๊กพังหมดเลย
แล้วนี่อันนี้เขายอมยังยอมให้เรามีแฟนยัง
ยอมแล้ว
ยอมแล้วนะ
เจอผมเข้าไปร่วงทุกรายแหละ
ต้องให้ใช้อารมณ์นะ
เออ
ใช่ต้องให้อย่าให้ใช้อารมณ์แค่นั้นแหละ ในเรื่องไม่ค่อยใช้อารมณ์เท่าไหร่ใช้ทีน่ากลัว
เออ โอ้ย เออ
ใจที่น่ากลัว
โอ้ยกลัวแล้ว
คือตอนแรกกฎวงพวกผมคือห้ามมีใครมีแฟนจนกว่าจะแข่ง Hot Wave แล้วได้ชนะใช่แหละเป็นนักดนตรีห้ามมีแฟนเหมือนมันไปคุยกับใครใน
ถูกไหม
Tinder หรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะ
ใช่เหรอ
แล้วมันก็ไปจีบเขาติดแล้วทีนี้เพื่อนในวงไม่ยอมครับเขาก็เลยสั่งให้ ทุกคนแบบโหวตกันว่าถ้าโยเลิกกับแฟนแล้วโยก็เลิกกับแฟน แต่วิธีตอนไปง้อแฟนนี่คือไอ้นี่เลยนะ แบบ สุดยอดอะ
นี
ที่น้อ่งโฟร์ทบอกคือรอดูได้เลยวิธีง้อน้องนุกเนี่ย
ชอบพอเวลาเรียกโฟร์อะเรียก่น้องโฟร์นะ
นี น้องโฟร์
เออ พี่ชายน้องโฟร์
ซ้อมมาอย่างดีอ่ะ
เอ้ยเต้นแล้ว
นี่
ก็ไม่ได้จะอะไรนะครับ
เนาะ
แต่
อย่าโม้เยอะ
อย่าโม้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยโม้
เออ
เออ
แต่เดี๋ยวรอดูก่อน
โอเครอด้วยนะ
อ่า
รอรอพวกผมเต้นได้เสร็จกันว่าถ้ามันน้อย take ผมจะมาโม้แต่ถ้ามันมาก take เดี๋ยวผมจะบอกว่าพวกผมเต็มที่แล้ว
เออ โอเค
<laughs>
พร้อมเต้นมาก
ซ้อมเต้นนะ
ซ้อมมาเยอะเพื่อนก็ซ้อมเยอะนี่นี่นี่คนนี้พร้อมสุด
ชื่อชื่อก็พร้อม
นี่
แค่ชื่อ
จะขิงแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แค่ชื่อก็พร้อมแล้ว น้อง
ซ้อมมาบ้างไหม
เออ
ซ้อมซ้อมหนัก
ซ้อมนะ
ไม่รู้สงสัยเท่าคนเมื่อกี้ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออเดี๋ยวรอดูผลงานดีกว่า
อ่
อ่า
ว่าออกมาเป็นยังไง
า
เต้นมาบ้างเปล่า
ซ้อมดีครับ
นี
ซ้อมนะ
ซ้อม
่
ไม่พลาดนะ
ไม่พลาดไม่พลาด
ไอ้ห่าน
คนอื่น
แล้ว
เออ
เขาขิงกันมาเต็มเลย
โอ้ไอพวกนี้มันเก่งแต่ปากพี่
โอเค
ของจริงไม่พูดเยอะ
เออ
ซ้อมมาประมาณกี่เกินกี่เดือนแล้วประมาณเกือบสามสามเดือนเอ้ยไม่ใช่
เออ
เสีย
ใช่เกือบเดือนเกือบเดือนครับเพื่อฉากนี้ฉากเดียว
อ่า
มาดูกันว่าพวกเราตั้งใจขนาดขนาดไหนนะครับแล้วงานออกจะ
ตั้งใจตั้งใจมากนะ แต่ว่า ต้องดูว่าเป็นยังไง
พวกผมซ้อมกันเกือบสองเดือน
มันรู้รู้
อ่าแล้วเนี่ย
แม่งมาห้านาทีเพลงก็ไม่ฟังเต้นได้แล้ว
เออ นี่
จริงๆทุกคนอ่ะใช้หัวเต้นไงแต่ผมอ่ะ
เออ
ใช้ใจ
หัวนมข้าง
เออ
ใช่ใช้ใจใช้ใจ
อ๋อ
แต่จริงๆเมื่อกี้ก็แอบดูทุกคนอยู่ทุกคนเต้นได้
ได้นะ
ไม่จริงอ่ะตามไม่จริง
เราไปแอบซ้อมมาหรือเปล่า
ตามันไม่เอาคอนเทนต์เลยดิแบบว่า
เข้าซึ้งได้แล้วไง
ไอ้เหี้ยคนดูเขาดูออกตามึงแบบทุกคนเต้นได้ตามึงแข็ง
อ๋อ
เออเออ
เลย
ทุกคนเต้นได้ฮะ
ดูออกจริง
แต่ว่าต้องบอกก่อนเรื่องเต้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบว่ามีไอดอลเป็นมึงอย่าพูดดิมึงอย่าพูดดิ
อืม
ยังเหรออ๋อโอเค
ตกให้แล้วเมื่อกี้ อ่ะสามสองหนึ่งปั๊บ พูดถึงเรื่องการเต้นนะครับผม
เอายังเอายัง
ไอ้กูว่าซ้อมสามสองหนึ่งหลายรอบโอเคสามสองหนึ่งปั๊บพูดถึงเรื่องการเต้นเนี่ยคนอาจจะมีไอดอลเป็นแบบว่าเฮ้ยบูโนมาเฮ้ยแบบเต้น
รอ
ดูวินนี่นี่
เท่ๆอะไรอย่างนี้แต่เพื่อนผมคนนี้
อ่า
มีไอดอลเป็น พี่โหน่ง
อ่า
ฮักโหน่มาว่ะ ใครหน้าไหนทำตามผมไม่ได้
โอ้ฉันเกลียด
ก็ใส่หัวออกจากชมรมไปซะอ้าวยังไม่ไปอีก ออกจากบ้านกูไปซะไปยังไม่ไปเหรอพวกอ่ะเฮ้ยไปดิ เฮ้ย อะไร นี่ว่าอีกคนนึงไปยืนดูผู้ชายเต้น เข้าบ้านไป ส่งมันเต้น
เออ
เฮ้ยทำกูเคลิ้มเด็กพวกเด็กพวกนี้มันทำผมเคลิ้มไงแบบ
อืม
จริงๆแล้วเราแอบดูมาตั้งแต่บนแล้วมายืนเต้นอะไร
อ่า
อ๋ออ่
หน้าบ้าน
อ่า
า
ไอเราก็แบบว่าเฮ้ย ห่วงน้องสาว
อ่า
ใจมันก็ชอบเต้น
เนี่ย
จริงๆอ่ะเขาเต้นผิดกันหมดเลยนะ
อ่า
อืม
ที่จริงเขาต้องเต้นยังไง
ถ้าเนี่ยเพลงเนี่ยเพลงซึ้งใช่ไหม
อ่า
ท่ามันต้องซึ้งตอนนี้ทุกคนกำลังเต้นแบบว่า ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
อุ้ยเขาจำท่าได้จริงเนาะ
เออเออ
ไม่ได้ใช้มือสองมือในการเต้น
อ่า
เขาเหมือนเปรียบเสมือนดวงดาว
อ่า
ใช่แล้วต้องมองเขา
อ่า
พอจับเขาปุ๊บแล้วก็ดึง
อ้าว
ดึง
เจมีไนน์หนีไป
ดึง ดึงนี่
เอ้ยแอบไปเตรียมกันหรือเปล่า
ใช่ไม่เตรียมเลยอันนี้คือสดใช่มุกสดอีกแล้ว
ไม่เตรียม สดเลยนะ ถึงว่าเงียบ
ทุกวันนี้ต้องเตรียมมุกตลอดเวลาเลยกล้องมาปุ๊บต้องพร้อมได้คอนเทนต์แล้วจริงๆผมไม่ใช่คนตลาด
เออ
ตลกครับ
เออ
คอนเทนต์คอนเทนต์
น่ารักจังเลย พี่ยักษ์คือมาคือแบบเอาอยู่มากเลยอะคลองเลยอะ
พี่ลอตเต้เขาแบบสายคอนเทนต์ตัวจริง
เออ โอ้น่ารักมากเลยเนาะตลกตลกแล้วตอนเขาอยู่กับพี่มาร์คคือนึกถึงแบบแค่เพื่อนครับเพื่อนเลยอะ
<laughs>
<laughs> สนุกอะในกองน่าจะเฮฮากันน่าดู
มีสองคนก็คือมีสีสันมาก
ชมรมอะไรดีไหมครับท่านประธาน
ในอ่าน
แถมท่านประธานยังใจดี ขอผอให้พวกเราอยู่ต่อ เฮ้ย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยอาจารย์ ชื่อมึงโคตรเจ๋งด้วย
พี่ก็มองนะเกิดอะไรขึ้นวะ
อย่าอย่าลงครับอย่าลงนะครับขอโทษครับไม่เห็น
เพราะอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
อะไรนะเมื่อกี้ทำอะไร เออ ไอ้กระจอมันทำอะไรพวกผมไม่ได้หรอกหัวหน้าวงพวกผมแม่งเอาเรื่องครับ
เออ
เออ
ภูมิใจมากครับเขาทำให้แบบพวกเราสามารถนอนค้างที่โรงเรียนเพื่อซ้อมไปแข่งได้
อ๋อแล้วปกตินอนค้างไหมครับ
ครับปกติก็ค้างครับ
ค้างโรงเรียน
ค้างบ้านมันครับ
เอ้
อ๋อ
ย
ผมบอกให้กูเล่น
ตรงเนี้ยตลกมากเลยอะ
โอ้ เอ็นดู
สิ่งแรกที่มึงต้องทำนะ
คือไปไกลๆจากแกฝรั่ง
คนลุก
ก็ก็ก้มลงแล้วก็
ตามเป็นแบบชัตเตอร์ติดวิญญาณเลยวะ
ใช่โคตรน่ากลัวเลยมีช็อตเป่าด้วย
เติม
ญี่ปุ่นโดยตรงส่วนผักกาดนี่ผมนำเข้ามาจากฮ่องกง เพราะว่าที่นั่นจะเป็นภูมิอากาศที่เหมาะสมกับการปลูกผักกาดมากทางใต้ของฮ่องกงครับ
ต้นหอมต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมนี่นำเข้ามาจากมาเลเซียครับ
ชมรมนี้เขาแบบผักมากินหมูกระทะ
ตอบดีครับยังไงอ่ะ
ไปดูสระว่ายน้ำดีกว่า
คิดไม่ออกนะแบบ
โอ้
ใจอยู่แล้วว่าต่อไปคืออะไร
ไม่ตอบครับ
แล้วกระโดดลงไปเลยครับ งั้นเราไปดู โซนสระว่ายน้ำกันดีกว่านะครับ ไป
เขินเขิน
ลืมบท
อ๋อ
เลย
คิดโรลลิ่งเอาใหม่นะมองตาเดียวนะ
พี่เอางี้ก่อนเดี๋ยวพอไอ้เจงเดินมาพี่ทำหน้าตาขี้เหร่นะอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำยังอย่าเพิ่งทำ
ยัง
อย่าเพิ่งทำหน้าขี้เหร่
เอาอย่างงี้กูใช่ กูไม่มีที่จะยืนเลย
ใช้ได้นะ
ตลกอ่ะสตาร์ก็ขี้แย่เหมือนกันนะน่ารักมาก
เลยมาดูสนิทกับทุกคนเลย
อืมปวดปากไม่ไหวแล้วเนี่ย
น่าสั่น
เออ
อี พี เก้าแล้ว
อ่ะตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาทางนี้เลยพี่
การเป็นสภา
ไม่อยากไปด้วย
การเป็นสภามันเป็นไง
สนตีนลงไปแล้ว
ไปไหนก่อน
ไปทะเล
ติดตรงนี้
อ่ะแล้วก็หมุนไปเรื่อย
เฮ้ยใครดึงกูวะ
อะไรอย่างนั้น
เออ
เห็นไหมเอาเป็ดขึ้นรถไหมหรือถอด
ตรงนี้ให้มันเป็นการกับเป็น
ไม่เอาใช่ไหม
เป็นการกับเป็นวินนั่ง
ขอใส่ได้ไหม
ไม่ยอม
อ่ะมาขอลองซ้อมแบบเต็มที่รอบนึง พี่กับตันแล้วก็ยกให้มันหมดเนาะ
ชอบมาก นี่
ลืมเขาอ่ะก็ให้ไปทะเลกับเราดิ
ของมึงนะ
ไปไปเฮ้ยรอกูด้วยดิ โอ้ยโอ้
โยโย่เก็บกระเป๋า
โอ้ยจะเอาเป็ดมาทำไมเนี่ย
ไอ้ใครดึงกูวะ วิ่งให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้ กูจะเปลี่ยนชินชิล่าให้เป็นชินชีต้าว้าวตามมา มาไวไว อ้าวเฮ้ยอู้เหรออู้เหรอเฮ้ยห้าร้อยทีครับ
เออเออร้อยเออ
เฮ้ยทำไปเอาไป ทำไปทำไป ให้มันรู้ไป ว่าคำสัญญาที่มันอยากจะคว้าแชมป์มันไม่มีความหมาย
เออ
พี่เรียนจบแล้วอ่ะเฉดหัวพี่ทิ้ง ใช่สิ
แน่นอน
คุยอ่ะ
โอ้ประธาน
พระเจ้า
สวัสดีครับวันนี้ได้ข่าวเขามาเที่ยวบ้านเราหน่อยใช่ไหม
แหมจะว่าไป
ว่าไป
กล้องกล้องมาทีไรมันได้คอนเทนต์ตลอด การที่เราให้น้องๆมาอยู่ที่นี่เรามีเหตุผลอะไรบางอย่างแต่ว่าบอกไม่ได้จริงๆนะถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยต้องทำยังไงต้องทำยังไง ก็ต้องดูครับผม ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยน้อง
ผมเดินมาขนาดนี้
หยิบน้ำให้พี่แก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดิ์
ขายผมขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่เหรอ
หาแม่อยู่
หาแม่อยู่เอาแม่รูปร่างเป็นไงผมสั้นๆไหม
ผมยาว
เอาเหรอผิวค้ำๆอ่ะ
ขาวโบ๊ะ
น่าจะคนละคนกับที่พี่เห็นแล้วแหละน้องมาผิดที่กลับไปไป มึงว่าจะจบไงวะทำเลย
แบบคิดอยู่ว่าแบบพยายามตัวเขาทำแต่ว่าในหัวก็คือแบบ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้บอกกูทีนี้ไม่เราต้องมา เต้นอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ยฮะ โอ้ยมึงจะหวังอะไรจากชมรมนี้วะ แม่งบ้าบอตั้งแต่เราไหว้ตุ๊กตาพ่อปู่ไอ้ล่าอะไรนั่นแหละ
บ้าบอที่สุดเลยนะ
กับ
กูเลยต้องมาสอนเต้นพวกมึงเนี่ย
กับตันกับตัน
เนี่ยบ้าบอบ้าบอบ้าบอมันใหญ่แล้ว
ไหนไหนวินนี่อ่ะ
นั่งรถกูมาก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันแล้วกัน
พี่กลับคือคนที่ตั้งใจที่สุด
อืม
อ่ะ
เฮ้ยพวกมึง เหนื่อยว่ะแต่ว่าแม่งมันว่ะให้กูชอบมึงว่ะใช่ปะ
โอ้
โอ้ตายตายตายแล้วอย่างงี้ตาย ไม่ขาตาย
โยงเป็นเซาหลินเลย
โอ้
นี
เอ่ อ เออวินนี่น่ารักจังเลยใส่เอี้ยม
นี่
เอ๊ เพลง อี พี เก้าเป็น อี พี ที่ปล่อยเพลงสองเพลงใช่ไหม
โรงเรียนเนี้ยไม่น่าเรียนนะ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมันไม่มีสมาธิเรียน
วงดนตรีเอ่ยแก๊งสภานักเรียนเอ่ยประธานนักเรียนเนี้ยพี่ยักษ์มาทีไรคือ
อืม
entertain ทุกทีเลยนะ
จริง
เบื้องหลังเขาก็แบบต้องเป็นคนแบบช่วย entertain น้องๆกับพี่มาร์คไงเลยอ่ะ
จริง
น่ารักน่ารัก
ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึงเนาะโอ้
อยากไปทะเลเลย
อยากไปทะเลแต่ถ้าจะให้ดีทะเลต้องมีเธอด้วยเอ๊
เออ
ก็คือเราไปทะเลแล้วก็เอาคลิปน้องๆเอาไปตั้งก็จะเป็นการที่เรามีน้องๆอยู่ที่ทะเลด้วยกับเรา
ไม่เหงา
ไม่เหงา
ไม่เหงาเลย
ไม่ออกจากห้องด้วยเพราะว่าดูคลิปน้องๆไม่ออกไปเล่นทะเลด้วย
โอ้โอ้ยแต่ใดๆคือน่ารักมากสนุกมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักมาก
พี่ยักษ์กับพี่มาร์คคือ
จริงจริง เข้าขากันสุดๆเข้าขากันสุดๆไปเลยนะ
อย่าเจอกัน เลย ตลกมาก
พี่มาร์คกับพี่ลอตเต้นะตัวจริง
โอ้ก็จบไปแล้วนะคะกับเบื้องหลัง อี พี เจ็ดแปดแล้วก็เก้านะคะ
ถึงอี พีเก้านะคะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อี พี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ในคลิปหน้านะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะส่วนใครคิดถึงเด็กๆนิยมศิลป์ก็ไปดูกันได้นะคะทางวิวหรือว่าทาง YouTube จี เอ็ม เอ็ม นะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนดูก็มาดูกับเรานะคะ SISSY GO ROUND ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ